โฉมหน้านางเอกสาวคนเดียวในที่กล้าคอมเมนต์ มายด์ ณภศศิท่ามกลางดราม่า เรียกได้ว่าปิดฉากรักห้าปีแล้วสำหรับแมทภีรนีย์ประกาศเลิกทายาทโบนันซ่าสงกรานต์เตชะณรงค์ ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาส่วนสาเหตุการเลิกรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยของเราสองคน พอถึงวันหนึ่งเราก็พยายามมาจนสุดทางแล้วยังค้างคาที่บ้านเขาอยู่ ป๋าไพวงศ์กับพี่สงกรานต์และครอบครัวเตชะณรงค์รักและเอ็นดูให้ความเมตตากับแมทมากๆที่ไม่ออกมาพูดตอนแรกเพราะกลัวจะโดนทัวร์ลง และนักข่าวได้ถามแคปชั่นเกี่ยวกับมอน้ำแดงไหม ทางด้านแมทภีรนีย์ได้เอามือทาบอกพร้อมกับบอกว่าคนไหนดิฉันจะโดนฟ้องไหม ฉันฟ้องคนไปเยอะมากเลยนะฉันจะโดนเอาคืนไหมซึ่งทางด้านแมทภีรนีย์ก็ยืนยันชัดว่าไม่เกี่ยวค่ะ และเมื่อโดนถามว่าเห็นข่าวพี่สงกรานต์ควงสาวแวมไหม แมทภีรนีย์ตอบว่าเห็นค่ะข่าวดังมากตอนนี้กลบแมทมากอย่าให้กลบนะ ส่วนเรื่องความรักครั้งใหม่ของพี่สงกรานต์ให้ไปถามเขาเอาเองเพราะมุมมองมือที่สาม ของแมทกับพี่สงกรานต์อาจจะมองไม่เหมือนกันล่าสุดทางด้านมายด์ ณภศศิได้ออกมาโพสต์รูปภาพในชุดเดรสสีขาวพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเป็นรูปนกพิราบ และหัวใจสีขาวบริสุทธิ์ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะสื่ออะไรหรือไม่แต่อย่างใด ซึ่งงานนี้ทางด้านนางเอกสาวปันปันสุทัตตาได้เข้ามาคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของมาดณภศศิ เอาไว้ด้วยว่าสวย